เลข อาจารย์ยาปล่อยต่องวดเลยครับงวยออกปุ๊บออกปั๊บปล่อยปั๊บเลยนะครับ ปล่อยเลยนะอาจารย์ยาครับ
เด้อหนึ่ง
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ยาสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับวันนี้ก็มาตามอาจารย์ยาต่องวดนะครับงวด
ครับ
ที่แล้วเข้า
ครับ
อะไรนะอาจารย์
97
97
97งวดที่แล้วปล่อยเข้างวดนี้ก็จะปล่อย
ครับ
ก่อนใครเลยเนาะ
ครับปล่อยเลย
นะครับต่อจากที่ว่าปล่อย8แล้วนี่คือปล่อยจัดคู่ให้เลย
จัดคู่ให้เลยครับ ไม่ต้องคิดมากเนาะ
ไม่ต้องคิดมาก
เป็นฝันหรือเป็นอะไรเลขอาจารย์เนี่ย
ไม่ได้ฝันผมว่า จับเอาเลยครับผมจับมาเลย ไม่ต้องอาจารย์มาก
เลขชอบเลขที่หลักกิโลด้วยใช่ไหม
เลขชอบ ครับเลขชอบ
เลขที่หลักกิโล
มันจะเข้าหลักกิโลด้วย
วันนี้หลักกิโลเข้าเนาะอาจารย์
ครับ ครับ เข้า
เข้าทั้งล่างบนเลย
ข้างล่างบนเลยเนาะ
เข้า
เนาะ
สอง
ครับข้าง
ล่างบน
เด้งนะครับ
ล่างสองเด้งเลย
79แล้วก็
ครับ
อะไรนะ
6 6 6 1 6 1
16 1 6 1
61
ครับ
ที่หลักกิโลเป็น16เนาะครับเนาะ
ครับ16กลับ แต่ตัวเดียวกันนะครับ
คนน่าจะถูกเยอะนะอาจารย์
แล้ว
คนที่มาหลักกิโลถูกเยอะไหมตามดูแล้ว
ดู ไม่แน่ครับยังไม่แน่คอยดู
เพราะว่าเลขอยู่ในหลักกิโลเองเนาะ
ครับในหลักกิโล
อ่ะ
ดูเยอะ
ไหนๆก็ปล่อยตัวเลขแล้วก็โชว์ให้ FC ดูกันเลยอาจารย์
ครับ
เลขมายังไงอะไรยังไงอ่ะ โชว์เต็มเลยอ่ะโอ้
เอา
โหมือไม้อ่อนนะครับ
สิออกแล้วสิออกแล้วสิออกแล้ว
อ่า อ้าว
เสียออกแล้วอ่ะ
ที่ออกแล้ว
ครับสิออกแล้วครับ
ตัวนี้เลยเนาะ
ครับ
8วิ่ง 8
นี่แหละ ครับวิ่ง8
วิ่ง8ลูด8
แคปหน้าจอ FC นะครับวิ่ง8
ครับ
เอาจับคู่ให้
8 8จับคู่ให้
6คู่นะจ๊ะ
ครับ
6คู่เลยแบบงวดนี้
6คู่
80 82 83 84 86 89นะครับ
แต่ 81ไม่มีเนาะไม่
ครับ ไม่มีครับ
อ๋อแสดงว่าจัดให้เน้นๆใครชอบตัวไหนก็จัด
ครับ
นอกจากนี้ก็ได้เด้อ FC
ครับถ้าเติมเอาก็ขอให้มี8
ขอให้มี 8
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8
ครับ ครับ
8เอาไว้ก่อนเลย
ครับ8ไว้ก่อนเลย
หรือว่าจะเติม88นี่ได้ไหม
ได้เหมือนกันจะมี8 สองเด้งเลยถ้าออก
ขอมี 8
ค่ะ
8 2เด้งเลย
อ๋อ 2เด้งเลยนะครับ
ครับ นั่นคุณเอาคุณตามไปเลย 8
อ่า อ่า
88
2เด้ง ครับ8
นะครับอาจารย์ยาหลักกิโลเด้อ FC นะครับ
อาจารย์ยาหลักกิโลนะจ๊ะ
โค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะมาตามอีกครั้งหนึ่งนะครับในเลขบางทีอาจจะฝัน โค้งสุดท้ายอีกก็ได้นะครับเนาะก็ไม่แน่นะครับเราก็รอลุ้นกันนะครับ ทำไมรีบปล่อยก่อนใครนะอาจารย์วันนี้วันที่
เออ ออกปุ๊บเลยนะเนี่ย
วัน
เอ๊ะ งวดที่ผ่านมาผมก็ปล่อยตอนเย็นผมปล่อยเลยผมขึ้นป้ายเลย
เลขออก ปล่อยเลยใช่ไหม
อืม
ครับ
อันนี้ก็รีบขึ้นป้ายก่อนเลยใช่ไหม
ครับขึ้นป้ายก่อนเลย
นะครับเดี๋ยวคนอื่นไปเดี๋ยวหาว่าเราเอาเลขจากเขามา
ครับ เดี๋ยวว่าอะไรจากเขามา
อาจารย์ยาแน่นอนนะเนี่ย
ยอดเลยอาจารย์ยา
สุดยอดเลยครับเนี่ย
ซื้ออะไรก็ได้ให้มี8งวดนี้
คืออะไรได้มีแปด
งวดประจำวันที่1เดือนอะไรกินยาเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหม
เดือนกุมภา
เดือนกุมภาครับกุมภา
อ๋อ
เดือนกุมภา
ซื้ออะไรก็ได้ให้มี8มี 80 82 83 84 86 89
ให้มีแปด ครับ
ในนี้มีชอบ สักตัวหนึ่งไหม
เออพิเศษพิเศษ
พิเศษไหม
พิเศษ
วงกลมเห็นอาจารย์
พิเศษเลยอ่ะพิเศษจับให้เพื่อ FC ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน
พิเศษ
ตอนนี้ยังคิดหนักนิดนึงเพราะว่ามันเหมือนกันนะ ชอบทั้งหมดว่างั้นก็เลย
8 8อะไรเนาะ
พิเศษเป็นอะไรเนาะ
คือคิดด้นแท้
ใช้สมาธิ
ยังไม่แน่นอน
ยังไม่แน่นอนยังไม่มีพิเศษ
ครับ ยังไม่มีพิเศษ
เดี๋ยวเอาไว้ตอนท้ายๆเนาะ
มาตอนท้ายๆครับไว้ตอนท้ายๆตอนนี้
ตอนท้ายๆนะครับ
ไว้ตอน
ตอนนี้
ยัง
คุณผู้ชม
ท้าย
ให้ประมาณนี้
ครับ
อาจารย์ยาให้ปล่อยก่อน
ก่อนนะ
ครับ
ใครเนาะ
ครับ
ซื้ออะไรก็ได้ให้มี8นะครับ
ครับ
วิ่ง 8นะครับ
คุณผู้ชม
RFC
เด้อ เรียกอาจารย์ยานะครับ
ปล่อยต่องวดเลขออก
ปล่อยเลย
ออกปุ๊บปล่อยปั๊บนะ
ชั่วโมงหนึ่งก็ออกไปเลยปล่อยไปเลยนะครับ
ครับ
FC นะครับอ่ะ
ออกปุ๊บปล่อยปั๊บ
ปล่อยปั๊บเลยครับ
มาให้ทันเขา
ค่ะ
ให้ได้ที่หนึ่ง
ค่ะ
กลัวไม่ทันเขา
จะให้ได้รางวัลที่หนึ่งจะให้ได้รางวัลที่หนึ่ง
<laughs> จะได้รางวัลที่หนึ่งเนาะ
ครับ
จ้ะ
ถ้าเป็ดมานี่ได้ที่หนึ่งแน่นอนนะเนี่ย
ครับ
เคยฝันเห็นหลักกิโลไหมทุกวันนี้อาจารย์ยาตั้งแต่ เคยเห็นตายายไหม
ไม่ครับไม่
ไม่ค่อยได้เคยเห็นอ๋อ
เห็น
แต่เลขหลักกิโลเริ่มใหม่แล้วเนาะ
ครับไม่แล้ว
มาแบบ งวดที่แล้วก็เข้ามาหลักกิโลเนาะ
เข้าแต่มัน
แต่มันอยู่คนละที่กันเนาะ
ครับคนละที่
อยู่คนละฝั่ง
อยู่คนละฝั่ง
ฝั่งรอบนี้ติดเลยเนาะ
รอบนี้ รอบ
ครับ
เรานี่ติด
นี้เต็มเต็มเลยเนาะ
เรานี่ติดกันเลยนะครับ
เต็ม ครับ
เต็มเต็มเลย
เต็มเลย
เลขหลักกิโลเริ่มใหม่แล้ว FC อาจจะได้อยู่
ไม่แล้ว
บนล่าง
บนล่าง
หลัก
บน
79
กิโล 79กับ 16นะคะ
ล่างเลย ครับ
เป็นเลขที่ FC บางทีก็จับเลขหลักกิโล
นู
ของ
ก็เข้า
อาจารย์ก็579นะเข้าเต็มเต็ม
ครับ
79 97
19
แล้วก็19 6กับ9
19
19จำให้อีกนะแต่
ก็ ตัวเดียวกันเลยเนาะ
ดูไหม
อ๋อ
เปลี่ยนหัวขึ้นหัวลง
ไหนของนั่น
จ้ะ
<laughs> อยากหัวเราะ
ให้19ออก 16
ผมอยากหัวเราะ ผมอยากหัวเราะตัวเอง
ทำไมอย่างหัวเราะ
หัวเราะ
ให้ 19อย่างนี้ออก16อย่างนี้บ่
เลข ไม่ใช่
ให้16ก็ออก19เลยนะอีก
นี่ ขึ้นป้ายไหม อาจารย์ นิรนาม มันให้ 18 ให้18ผมเขียนให้16เจ้าของยังงงเลยวันนี้
อ่า
ข้าวของเกเลยอันนี้
อ่า
บอก
ครับ
เอ้า
ของเก
บ่
ดี
อาจารย์เปลี่ยนนะ
การเปลี่ยน ไม่ใช่ลุงนิรนาม
เอาบอก เปลี่ยนของอาจารย์อ่ะ
ครับเปลี่ยนของลุงนิรนาม
ป้า
ผมเขียน16 ให้เลย
อาจารย์ยาเป็นคนเปลี่ยน
บอก
ครับที่จริง18
อาจารย์เปลี่ยน16
อ๋อ อาจารย์เป็นคนเปลี่ยนเลยถูกเลย
ครับมีโชคเลย
ลุงไก่ไปลบกระดานไปลบโดนเลขเขา
บอก
ลบทิ้งหมดผมไปเขียนให้เก
มาเขียนใหม่ถูกเลย
บอกก็เลยเขียน
เขียนไม่ถูกเลย
เข้าเลย
ให้ตัวที่ถูกเลย
อ่า
ครับถูกเลย
16
ครับ
ครับ
FC ไม่รู้ได้ซื้อหรือไม่ได้ซื้อ
ลุ้นหวยเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม งวดนี้
ก็ไม่เหนื่อยแล้ว
อืม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ไปเต้นตึกตักตึกตักบ่
ซื้อ ให้แต่เขาแต่ซื้อแต่ของหลานเยอะ ของตัวเองไม่ได้ซื้อให้แต่หลานซื้อหมดเลย
เลขล้านหลุดเนาะ
อ่า
หลานหลุด
เลขหลานหลุดเลขตาเข้าเนาะจ้ะ
เลขล้านหลุดเลขตา
ครับ
อ่า
เข้า
ครับ
เดี๋ยวลุ้นวันที่งวดวันที่1
วันที่ 1ครับ
1 กุมภา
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 1
เนาะ
เนาะจ้ะ
กุมภาปล่อยแล้วเนาะ 1
ปล่อยแล้วเด้อ FC
ปล่อยก่อนใคร
ปล่อยก่อนใครเนาะจ้ะ
อ่ะก่อนจบก็โชว์อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะปิดท้าย
ครับ
FC มาทีหลังอ่ะโอเค ปล่อยคอนใครเด้อครับ
ซื้ออะไรก็ได้ให้มี8เนาะจ้ะสำหรับเลขอาจารย์ยา
สัญญามี8นะครับเน้นวิ่งที่8นะครับอ่ะ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับอาจารย์ยาหลักกิโลนะครับ มาที่นี่ต้องทำหาอาจารย์ยาหลักกิโลนะครับ อยู่ประจำที่นี่นะครับอ่ะ
ครับ
สวัสดีคร
ขอบคุณ
ครับ
ับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
จุงกะจุงกะเซมไซไมโอบอโพรน
จุงพระ จุงพระจุงพระ
ครับ